ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แอบรักคุณประธานตอนที่ หกสิบสอง ฐานะอื่น ตอนจบ สามเดือนต่อมา วันนี้ขวัญจิราแต่งตัวสวยด้วยชุดเดรสสีครีมเปลือยไหล่ข้างหนึ่ง และความยาวที่ยาวเพียงแค่เข่าเท่านั้น ใบหน้าหวานถูกแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางที่มากกว่าปกติ ยิ่งทำให้จากเดิมที่สวยอยู่แล้ว กลายเป็นสวยยิ่งขึ้นไปอีก ผมยาวสลวยที่เคยปล่อยยาวสยาย ถูกมัดเกล้าขึ้นด้านบนอย่างน่ารัก เมื่อเช็คความพร้อมของตัวเองที่บานกระจกเรียบร้อยแล้ว ขวัญจิราจึงส่งยิ้มให้กับคนในกระจกที่เพิ่งโผล่เข้ามาทางด้านหลัง แต่งตัวสวยแบบนี้ ถ้าเกิดมีคนจีบขวัญขึ้นมา พี่หึงนะคะ คีติกาในชุดสูทสีครีมเช่นเดียวกับชุดของขวัญจิรา เอ่ยทักแฟนสาวที่แต่งตัวไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนรัก อย่างยาตา พิมพิวัตร จะมีใครมาจีบกันล่ะคะ พี่คีก็ ขวัญจิราหันหลังกลับมาตอบ และเดินเข้าไปหาร่างสูงที่ยื่นมือมาให้ ก่อนที่เธอจะวางมือไว้บนฝ่ามือเรียว และเขาจับจูงพาเธอเดินออกไปด้านนอกเพื่อลงไปด้านล่าง ก็ลองมีดูสิ คีติกาแกล้งพูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยม ขณะยืนอยู่ในลิฟต์ แน่แน่อย่าทำตัวเป็นมาเฟียในงานมงคลนะคะ ขวัญจิราเอ่ยเตือน พี่เปล่าสักหน่อย แต่พี่จะทำให้คนที่เข้ามาจีบขวัญรู้ว่าขวัญเป็นของใคร คีติกาแกล้งว่าด้วยเสียงเหี้ยมต่อทำให้ขวัญจิรานิ่วหน้า ยังไงคะ ก็ด้วยการจูบขวัญแบบดูดดื่มนะสิ คำตอบของคีติกาทำให้ใบหน้าหวานแดงก่ำและอดไม่ได้ที่จะตีไปบนแขนแกร่งหนึ่งที ซึ่งคีติกาก็หัวเราะชอบใจ ไม่นานทั้งสองก็ลงมาถึงชั้นล่าง โดยมีธนาที่ยืนรออยู่ที่รถคันหรูอยู่แล้ว เมื่อทั้งคู่เดินมาถึง ธนาจัดการเปิดประตูด้านหลังให้เจ้านายทั้งสองได้เข้าไปนั่ง แล้วรีบขับเคลื่อนรถหรูออกไปสู่ท้องถนน หนึ่งชั่วโมงถัดมารถหรูก็หยุดนิ่งอยู่ที่ด้านหน้าของโรงแรมชื่อดัง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานในวันนี้ ขวัญจิราขอตัวไปหาเพื่อนรักที่กำลังเตรียมตัวรอเข้าพิธี โดยปล่อยให้คีติกายืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มสาวๆที่จ้องมองตาเป็นมัน ขวัญจิราแค่อมยิ้มกับเสน่ห์ของแฟนสาว แต่ไม่คิดจะหึงหวง เพราะเธอรู้ดีว่าเขารักเพียงเธอเท่านั้น โอ้โห เพื่อนเจ้าสาว สวยกว่าเจ้าสาวอีก ยาตาเอ่ยทักทันทีที่เห็นขวัญจิราเดินเข้ามาภายในห้องแต่งตัว ทำให้คนเป็นเพื่อนเขินอาย พลางจ้องมองเพื่อนรักที่อยู่ในชุดเจ้าสาวแสนสวย เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ สวยมากๆเลยยาตา ฉันดีใจด้วยนะ ขวัญจิราเดินเข้าไปใกล้และโน้มตัวลงไปหาเพื่อนรักที่นั่งอยู่แล้ว ก่อนจะสวมกอดเบาๆ ขอบใจนะ แต่เสียดายเธอไม่ได้แต่งพร้อมกับฉัน ยาตาเอ่ยบอกต่อและจับมือของเพื่อนรักให้นั่งลงด้วยกันตรงโซฟาตัวหรู ตอนนี้ภายในห้องแต่งตัวเหลือเพียงแค่สองสาวที่นั่งคุยกันอยู่เท่านั้น ฉันกับพี่คีเราเพิ่งเริ่มต้นกันนี่นา ถ้าอย่างนั้นพวกเรามีลูกพร้อมกันก็ได้ คำพูดนั้นทำให้ขวัญจิราเบิกตากว้างและเขินอาย บ้าเหรอ เธอน่ะมีนำหน้าไปก่อนเลย แหมระดับพี่คีเดือนหน้าเธอยังมีได้เลย ยาตาเอ่ยแซวทำให้ขวัญจิราอดที่จะบ่นเพื่อนรักเบาๆไม่ได้ และนั่นทำให้ยาตาหัวเราะออกมาอีก ก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง และเรื่องของยายโยลดานั่นล่ะ เป็นยังไงบ้าง ยาตาที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็ยอมรับว่าเห็นใจอยู่ไม่น้อย ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ กำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวเพื่อย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เห็นว่ามีเพื่อนอยู่ที่นั่น โยลดาเลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นั่นซะเลย ขวัญจิราเล่าให้ยาตาฟังตามที่คิติกาเล่ามาอีกที เธอได้เจอโยลดาตอนที่ออกจากโรงพยาบาล เพราะคิติกาไปรับโดยชวนเธอไปด้วย อีกคนพูดจาดีและเอ่ยขอโทษกับเธอ และเธอจึงยกโทษให้โดยไม่ติดใจเอาความอะไรอีก ท่าทางสำนึกผิดของโยลดาทำให้เธอเชื่อใจว่าไม่ได้เป็นเรื่องโกหก ก็ดีนะ ฉันว่าดีแล้วล่ะ ยาตาพูดกลับ นั่นสิ หวังว่าโยลดาจะได้เจอสิ่งดีๆบ้าง ขวัญจิราเอ่ยออกมาอย่างเห็นใจ แล้วตกลงที่ทำงานของเธอเขารู้กันหมดแล้วใช่ไหม เรื่องเธอกับพี่คี ยาตายังถามเรื่องสำคัญอีกเรื่องต่อ เพราะเป็นเรื่องที่เพื่อนรักกังวลที่สุด ก็เล่นควงฉันไปเปิดตัวซะขนาดนั้น จะเหลือหรอ ย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนก่อน หลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่ขวัญจิราเกือบจะโดนการันจับตัวไป คิติกาก็พาเธอไปเปิดตัวที่บริษัททันที โดยแนะนำว่าเธอเป็นคนรักของเขา นั่นเรียกเสียงฮือฮาจากทุกคนในบริษัทไม่น้อย โดยเฉพาะทิพประภาที่ทำตัวเป็นนักข่าว ซักไซ้เธออย่างหนักเมื่อเธอกลับไปที่แผนก เธอได้แต่ตอบสั้นๆว่าเป็นแฟนกันแล้วเท่านั้น โดยไม่เปิดเผยรายละเอียด แม้จะมีหลายคนพูดว่าต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และหลายคนที่อยากรู้แต่ไม่กล้าถามก็เยอะ ขวัญจิราเตรียมตัวรอรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่พอพูดออกไปแล้ว เธอก็พบว่าทุกอย่างเป็นปกติดีจึงรู้สึกดีไม่น้อยจนกิติกาได้แต่พูดว่า รู้แบบนี้บอกไปตั้งนานสักก็ดี เปิดตัวกันดีจะตายรู้ไหม ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นนะ รับรองว่าเปิดตัวไปตั้งแต่วันแรกแล้ว ยาตาพูดตามตรง ฉันไม่อยากให้ใครว่าพี่คีไม่ดีนี่นา อีกอย่างก็ทำงานที่บริษัทเดียวกันด้วย ขวัญจิราพูดอย่างเป็นกังวล เอาน่า อีกหน่อยเธอก็ไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้วล่ะ ขวัญจิราที่ได้ยินก็นิ่วหน้าทันที ที่เธอพูดหมายความว่ายังไง ก็พอเธอแต่งงานแล้วก็ต้องลาออกมาเป็นแม่บ้านยังไงล่ะ พอได้ยินคำพูดนี้ขวัญจิราก็รู้สึกเขินอายจนหน้าแดงก่ำ ยาตาน่ะพูดอะไรก็ไม่รู้ ยาตาหัวเราะออกมาเล็กน้อยก่อนจะเปลี่ยนเรื่องคุยสองเพื่อนรักนั่งคุยกันต่อไปก่อนที่จะมีคนเดินมาตาม ทำให้ทั้งสองสาวจับจูงมือกันเดินออกมาด้านนอก ไม่นานพิธีแต่งงานก็เริ่มขึ้นโดยที่ขวัญจิราเป็นเพื่อนเจ้าสาวและคอยช่วยงานพิธีภาพความอบอุ่นความน่ารักอบอวลไปด้วยความหวานทำให้ขวัญจิราอดที่จะดีใจแทนยาตาจนน้ำตาซึมไม่ได้คีติกาจึงกอดปลอบเล็กน้อยทำให้ขวัญจิราหัวเราะออกมาเบาๆและเขาก็กระซิบคำหวานข้างใบหูขาว วันแต่งงานของตัวเองจะร้องไห้แบบนี้หรือเปล่าคะ ขวัญจิราชะงักเล็กน้อยและส่งยิ้มกลับ ไม่รู้สิคะ รอให้ถึงวันนั้นแล้วขวัญจะบอก แล้ววันนั้นของขวัญเมื่อไหร่ดีล่ะ คำถามนี้ทำให้ขวัญจิราอมยิ้ม ก็ต้องแล้วแต่คนที่จะขอสิคะว่าจะขอเมื่อไหร่ คีติกาหัวเราะออกมา นั่นสิ คีติกาตอบเพียงสั้นๆเท่านั้น ขวัญจิราคาดหวังว่าเขาจะตอบยาวกว่านี้ แต่จังหวะนั้นสติของเธอกลับถูกดึงความสนใจไปที่งานอีกซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เจ้าสาวจะต้องโยนช่อดอกไม้พอดิบพอดีขวัญจิราเดินเข้าไปรอรับ ยาตาโยนช่อดอกไม้ในมือของตัวเองขึ้นฟ้าทันทีเหล่าบรรดาหญิงโสดทั้งหลายต่างยืนรอรับกันอย่างลุ้นระทึก ขวัญจิราเพียงแค่เข้ามาร่วมด้วยเท่านั้นแต่ไม่นึกเลยว่าดอกไม้ช่อนั้นจะตกลงมาอยู่ในมือของเธอ หญิงสาวตกใจไม่น้อยก่อนจะได้ยินเสียงคนปรบมือ ยาตาส่งยิ้มหวานมาให้และนั่นทำให้เธอหันไปมองคีติกาแล้วก็พบว่าเขาก็ส่งยิ้มมาให้เธอเหมือนกันขวัญจิราอมยิ้มอย่างเขินอายและแอบคาดหวังว่าเธอจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปอย่างที่ใครหลายๆคนพูดกัน งานเลี้ยงเสร็จสิ้นตอนเที่ยงคืนพอดีขวัญจิราบอกลายาตาก่อนจะเดินทางกลับไปยังเพนท์เฮาส์แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางกลับไปยังเพนท์เฮาส์นั้นจะแปลกและแตกต่างไปจากวันอื่นจนเธอต้องเอ่ยถามคนข้างกายอย่างสงสัย เราจะไปไหนกันคะ คีติกาอมยิ้ม เดี๋ยวที่รักก็รู้ค่ะ คีติกาเอ่ยทิ้งไว้เป็นปริศนาทำให้ขวัญจิราได้แต่งงแต่ไม่นานนักรถหรูก็พามาถึงบ้านพักตากอากาศหลังโตที่อยู่ริมทะเลที่ถูกประดับไปด้วยไฟดวงเล็กๆเต็มไปหมด ขวัญจิราเหลียวซ้ายแลขวาก็ไม่พบบุคคลอื่นใดและมารู้ตัวอีกทีเมื่อโดนคีติกาจูงมือเข้ามาในบ้านและพาเดินเลยขึ้นมายังชั้นดาดฟ้าของบ้านและขวัญจิราก็ได้รู้ว่าในบ้านริมทะเลหลังนี้มีเพียงแค่คีติกากับเธอท่ามกลางดวงจันทร์ที่ส่องสว่างและไฟที่ประดับประดายิ่งทำให้บรรยากาศรอบข้างสวยงามและโรแมนติกขึ้นไปอีก มีอะไรหรือเปล่าคะ ขวัญจิราเอ่ยถามเมื่อพากันมายืนอยู่บนดาดฟ้าชั้นบนสุดของบ้าน เธอกับคีติกากำลังยืนรับลมทะเลเย็นๆที่พัดมาปะทะที่ใบหน้าอย่างสดชื่น วันนี้ขวัญสวยมากเลย รู้ตัวไหมคะหืม คีติกาเอ่ยถามก่อนจะจัดปอยผมที่ละลงมาที่ใบหน้าสวยเหน็บเอาไว้หลังใบหู พี่คีก็สวย ทั้งยังเท่ และมีเสน่ห์มากเหมือนกันค่ะ ขวัญจิราเอ่ยชมกลับ พี่อยากอยู่กับขวัญแบบนี้ไปทุกวันเหลือเกินที่รัก คีติกาพูดอีก และครั้งนี้ขวัญจิรารู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นแรง มันเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาจากคีติกา เราก็อยู่ด้วยกันทุกวันนี่คะ ขวัญจิราเอ่ยตอบกลับ ก็ใช่ แต่เราอยู่ด้วยกันในฐานะแฟน แต่ตอนนี้พี่อยากให้เราอยู่ด้วยกันในฐานะอื่น ประโยคนี้ขวัญจิราเหมือนจะเดาอะไรบางอย่างออกแล้ว ใบหน้าหวานรู้สึกร้อนเผาและแดงก่ำ ในขณะที่ดวงตากลมโตเอ่อคลอด้วยน้ำตาเล็กน้อย ในฐานะอะไรคะ ขวัญจิรายังเอ่ยถามกลับ ในฐานะคู่ชีวิต หรือที่เรียกว่า ฐานะสามีภรรยา พอจบประโยคที่พูด กิติกาจึงคุกเข่าลงนั่งหนึ่งข้าง พร้อมๆกับพลุที่ถูกจุดสว่างขึ้นจนเต็มท้องฟ้า และแปลเป็นอักษร Will you marry me ขวัญจิรายกมือขึ้นมาปิดปากตัวเองเล็กน้อยอย่างตกใจ ไม่คิดว่ากิติกาจะเซอร์ไพรส์และคุกเข่าขอเธอแต่งงาน ก่อนจะก้มมองเขาที่ล้วงกล่องกำมะหยี่สีแดงออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูท โดยที่ดวงตาเรียวคมของเขาไม่ได้ละสายตาออกไปจากเธอเลยสักนิด เมื่อเขาเปิดกล่องออกทำให้เธอมองเห็นแหวนเพชรวงใหญ่อยู่ในนั้น ขวัญอาจจะตกใจที่มันเร็วเกินไป แต่จากระยะเวลาที่เรารู้จักกัน พี่คิดว่ามันนานเกินพอแล้วที่เราได้ศึกษาซึ่งกันและกัน และพี่คิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันสักที พี่รักขวัญ อยากอยู่กับขวัญ และพี่มั่นใจว่าจะไม่ทำให้ขวัญเสียน้ำตาแน่นอน ขวัญพร้อมที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่ มาเป็นภรรยาและเป็นแม่ของลูกให้พี่หรือยังคะ ที่รัก แต่งงานกับพี่นะ คำขอแต่งงานของคีติกาทำให้น้ำตาหยดแรกไหลลงบนแก้มเนียนของหญิงสาวอย่างตื้นตันใจ ขวัญจิราสูดจมูกเล็กน้อยและเช็ดน้ำตาก่อนจะส่งยิ้มหวาน พี่คี ขวัญจิรามองคนรักผ่านม่านน้ำตาเธอมีคำตอบในใจอยู่แล้ว หลายปีที่เธอรักเขามานั้นเธอไม่เคยลังเลเลยที่จะฝากชีวิตไว้กับเขาแม้แต่ตอนคบหาดูใจกันก็ตาม ขวัญจิราเชื่อว่า กิติกาจะเป็นคนแรกและคนเดียวของเธอ ขวัญคงจะไม่ได้ปฏิเสธพี่หรอกใช่ไหม คีติกาเอ่ยถามอย่างกังวล ขวัญจิราไม่ให้คำตอบ และคำถามนั้นทำให้ว่าที่เจ้าสาวหัวเราะ แล้วถ้าขวัญปฏิเสธล่ะคะ พี่ก็จะพาขวัญเข้าไปในห้องนอนในบ้านหลังนี้ แล้วเราก็จะปฏิบัติการทำลูกกัน พอขวัญท้องเราก็จะได้แต่งงานกันยังไงล่ะ แผนการของคีติกาทำให้ขวัญจิราหลุดหัวเราะเสียงดัง ขวัญจิราจ้องมองคนรักที่ยังคงคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องเสียเวลาทำลูกหรอกค่ะ แค่เซอร์ไพรส์กับคำพูดเมื่อครู่ ขวัญก็ยอมแต่งงานกับพี่คีแล้ว คีติกายิ้มกว้างและถามย้ำอีกครั้ง ตกลงขวัญจะแต่งงานกับพี่ได้ไหมคะ ขวัญจิราส่งยิ้มให้ไม่ต่างกัน ด้วยความยินดีค่ะ ที่รัก คีติกาดึงแหวนออกมาจากกล่องกำมะหยี่ จากนั้นจึงบรรจงสวมลงที่นิ้วนางข้างซ้ายของขวัญจิราแผ่วเบา พร้อมกับประทับจูบลงบนหลังมือสวย และลุกขึ้น ก่อนที่สองมือเรียวจะจับมือของขวัญจิราเอาไว้ ทั้งสองมองสบตากัน และเป็นคีติกาที่พูดออกมา ขอบคุณนะที่รัก ขอบคุณที่ทำให้หัวใจของพี่เต้นเพราะความรักอีกครั้ง ขอบคุณพี่คีเหมือนกันนะคะ ที่มองเห็นความรักของขวัญ ขวัญจิราส่งยิ้มหวานให้ พี่รักขวัญ ขวัญก็รักพี่คีค่ะ คีติกามอบหัวใจให้กับผู้หญิงที่เป็นของขวัญอันล้ำค่าที่สุดในชีวิต ผู้หญิงที่ทำให้เธอเปิดใจมีรักครั้งใหม่อีกครั้ง ผู้หญิงที่ทำให้คนที่หัวใจแข็งกระด้างได้เต้นแรงอีกครั้งเพื่อใครสักคน และตอนนี้มันกำลังเต้นเพื่อหญิงสาวที่เป็นดั่งดวงใจในอ้อมกอดนี้ จากนั้นคีติกาจึงโน้มใบหน้าลงไปจุมพิตที่ริมฝีปากอวบอิ่มของคนในอ้อมกอดอย่างอ่อนหวานและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักทั้งหมดที่มีนิยายเรื่องแอบรักคุณประธานก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามฟังมาจนถึงตอนจบนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันเรื่องหน้านะคะ